ถอยยาวถอยยาวเสียดีถอยยาวเลยครับนี่ ด่วนด่วนครับนู่นพายุมาแล้ว สวัสดีครับอยู่กับช่องริวเบาๆนะครับนี่ วันนี้ไปอยู่กับทีมงานหกล้อดำกรีนครับ ดูครับ มืดมาแล้วทุกคน จวดเลยช่างเขียว รอช้าไม่ได้ครับพายุมานี่ รถดำลำบากแน่ครับทางชันๆใส่เยอะๆครับนี่ อู้ฟ้าร้องแล้วอันตรายครับนี่ผมยืนถ่ายคลิปตรงนี้นี่ มาลุ้นกันครับว่าจะตกไหม อุ้ยอย่างเสียวเลยทุกคน ดวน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  จัดเต็มสูบเลย เป็นก้อนเป็นก้อนไปเลยยังเขียว นี่น้ำนี่น่าเล่นมากเลยทุกคน กระโดดลงนั้นลงมาตรงนี้โดดตรงนี้ลงไปอีกชั้นหนึ่งโอ้เป็นบักเป็นบักน่าเล่น แต่มันลึกครับนี่ ทุกคนมาทายกันครับว่าเขาจะลงไปเอาอีกไหม อู้ฟ้าร้อง ขอ คันนี้คันเดียวพอครับกลัวแล้ว ฟ้าร้องแล้ว เมฆมันก็ใกล้เข้ามาหาเราเรื่อยๆแล้วครับนี่ ไม่ได้เปิดโหมดเครื่องบินครับ เลยเสียวนิดๆ จะเต็มอุ้มเต็มสูบไปเลย ผมว่ามันน่าจะไม่ตกนะ แต่ฟ้ามันร้องเฉยๆ มั้ง เห็นมันมืดอย่างนี้ทุกครั้งเลยทุกคน มันทรงจะไม่ตก ทำทรงครับทรงทรงคือครับทำทรงคือ น่าจะอีกเหลือประมาณสองตักครับนี่ แต่ถ้ามันตกนี่ตกหนักเลยเด้ ฝนนี่ ก็ขอแบบหนักๆเลยนะครับร้อนมาจะเป็นเดือนแล้ว เดือนสองเดือน โซนนี้นี่ ไม่ได้ฝนตั้งนานเลยตั้งแต่ เริ่มงานเหมามานี่ฝนยังไม่ตกสักครั้งเลยครับ อ่าเต็มแล้ว เสียดี ขึ้นนิ่มๆนวลๆไปเลยครับนี่คันนี้นี่ ครับช่างเขียวเราก็ โกยดินรอทำกรีนครับนี่ สู้ๆช่างเขียวมันคงไม่ตกหรอกมั้งน่ะ มันมืดนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่ฟ้ามันร้องครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฟ้าร้องละกลัวละ